สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองหนุ่มสองมุมประจำวันอังคารนะที่เจ็ด
ครับ อ่า
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
เรากลับมาอยู่กับผมจักรพันธ์จันทร์สุเทพแล้วก็คุณเสริมศักดิ์เจริญวัยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เมื่อวานเนี้ยเราพูดคุยกันเรื่องโควิดวันนี้ขี้เกียจคุยแล้วนะเบื่อ
เออ
รู้แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้รอรอยกระดับ
ไม่หรอกผมคงว่านะ
ไม่ไอ้คำว่ายกระดับหมายความว่ายกระดับสองขึ้นสามอะ
อืม
นะสองขึ้นสามก็มีโอกาสนะ
ครับ แต่ดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ก็กำลังกำลังเอาแล้วกัน แนวโน้มกำลังจะดี แต่อย่าเพิ่งแต่อย่าเพิ่งวางใจไงไม่ใช่ว่าพอแนวโน้มดีปุ๊บ
อืม
<laughs> ออกมาเฮโลเหมือนเดิมไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
เออ ต้องรอก่อนนะครับ
เออ ตอนนี้ประเทศไทยก็ระดับของผู้ป่วยมันก็ไม่ได้พุ่งขึ้นนะ
คือยอดผู้ป่วยมัน
วันนี้เพิ่มขึ้นอะไรได้เช็คไหม
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าก็โอเคอ่ะ
ไม่ถึงด้วยนะ คือวันนี้อ่าเอาเอาเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะยอดยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะ จากเมื่อวานนะ ที่สรุปเป็นตัวเลขแบบชัดเจนเลยห้าสิบ
อืม
คือถ้าห้าสิบเนี่ยคือเริ่มชัดแล้วว่ามาตรการเริ่มจะได้ผลละ
เริ่มเริ่ม
อ่า
เริ่มที่จะโอเคแล้ว
ครับ
แต่ว่าผมว่านะไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าอะไรนะเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงผมว่าเป็นไปไม่ได้
คือจริงๆกำลังจะบอกว่าไอเอกสารน่ะที่เขาส่งแนบมานะ ที่ที่จดหมายจาก
มันไม่ได้พูดเลยนะว่าจะเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทางการใช่ ไม่มีไม่มีการพูดสักคำเลยว่าจะเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
คือผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คำเนี้ยสื่อเนี่ย เอาไปพิมพ์แล้วก็ลงเพื่อต้องการอะไร
ก็ต้องการยอดคลิกไง
<laughs> เออ ผมไม่เข้าใจ เพราะว่าจดหมายอ่ะ
อืม
แถลงการเนี่ย ผมพยายามไล่อ่านจนจบเลยนะ ไม่มีสักคำเลยที่บอกว่า
เขาก็บอกแค่ว่าเขาก็บอกให้ว่าให้เตรียมการเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่มันจะต้องใช้รองรับเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เคอร์ฟิว เออ อืม อืม
อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยสิงห์บุรีเนี่ย
อ่า
มันมีโรงพยาบาลใหญ่
อืม
ชื่อโรงพยาบาลสิงห์บุรี
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
โรงพยาบาลย่อยลงไปก็คือโรงพยาบาลอินบุรี
อ่า
โรงพยาบาลบางระจัน
ครับ
อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งศักยภาพเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เยอะ
อืมอืม
เพราะว่าสิงห์บุรีเป็นจังหวัดเล็กๆอ่ะนึกออกไหมเอ่อโรงพยาบาลสิงห์บุรีเองก็รับจะกี่พันเตียงเอง
ครับ อืม อืม อืมอืม
แทบไม่ถึงด้วยซ้ำมั้ง
อืมอืม
ทีนี้ประกาศที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยออกมาซึ่งรัฐบาลกำหนดให้ออกมานั้นหมายความว่าให้ภาคส่วนในส่วนของสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม
ทำการประสานอย่างเช่น จังหวัดทหารบกลพบุรี
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นคำที่คุ้นหูไหม จังหวัดทหารบกลพบุรี
<laughs>
คือจังหวัดไหนเนี่ยที่มีที่มี ที่มีกำลังทหารน่ะเป็นหลักเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเขาจะใช้คำนี้กันจังหวัดทหารบกลพบุรี
ครับ
จังหวัด พิษณุโลกเนี่ยจะเป็นกองกำลังทหารกองใหญ่
อ่า
นะครับ
อ่า
อย่างลพบุรีเนี่ยอ่ะเรียกง่ายๆว่าจังหวัดทหารบกลพบุรีเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดกำลังของโรงพยาบาลไม่พอเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เขาให้ประสานกับภาคเอกชน
อ่า
หรือหน่วยงานรัฐอื่นๆก็คืออย่างเช่นทหารนี่แหละ
อือฮึ อือฮึ
นะครับซึ่งค่ายทหารเนี่ยมันจะรองรับอะไรได้เยอะ
ครับ
สามารถทำโรงพยาบาลสนามได้โรงพยาบาลสนามแปลว่าอะไร
อืม
โรงพยาบาลสนามก็คือ การนำเอา สิ่งก่อสร้างใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมาแปลงสภาพให้เป็นโรงพยาบาล
อืม
ให้เป็นโรงพยาบาลในแนวไหนเป็นโรงพยาบาลในแนวที่ สามารถ ให้ผู้คนเนี่ยมานอน
ครับ
นอนได้นะ
อืม
ก็คือมีมีเตียงมีอะไรให้อยู่กัน
อืม
นะครับ
อืม
แต่มันคือโรงพยาบาลสนามนะครับนั่นคือสิ่งที่ ทาง ภาครัฐเนี่ยออกประกาศออกมา
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกิดการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
อืม
ซึ่งมันจะเสี่ยงไง
อืม
ถ้ามีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมันจะเสี่ยง
อ่า
ก็ทำให้ว่าเขาบอกว่าประสานกับภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานอย่างทหารเนี่ย
อืม อืม
ให้กำหนดที่ตั้งของ เอ่อโรงพยาบาลสนามขึ้นมา
ครับ
นั่นเอง
อืม
อย่างสิงห์บุรีเนี่ยไม่มีทหาร
อ่าไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีกองกำลังอ่ะ
<laughs> อ๋อ อ่าอ่าเข้าใจ
เออแต่บอกว่าไม่มีทหารเลยก็ได้นะจังหวัดสิงห์บุรีไม่มีทหารจริงนะจริง
มี เออ จริงเหรอมีดิผมว่ามี
จริงๆไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ายทหาร เออเออ
เหรอ
เออไม่มีสิงห์บุรีไม่มีค่ายทหาร
อาจจะเป็นเพราะว่า สิงห์บุรีเนี่ยใกล้กับลพบุรี
ก็ใช่ไง
ถูกไหม เพราะอ่าค่ายทหารอาจจะไปตั้งอ่าสิงห์บุรีเดินทางไปลพบุรีแป๊บเดียวไม่น่าถึงครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
แป๊บเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ถึงแล้ว
เออใช่แป๊บเดียวนะฮะไม่ไกลมาก
สิงห์บุรีไม่มีค่ายทหารเพราะฉะนั้นอย่างจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยให้คุยกับภาคเอกชน
ครับ อืม
นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนนะ
อ่า
ก็ยังมีโรงพยาบาลหมอประเจิดเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชน
โหถ้าถ้าอย่างนี้นะจะทำอะไรทุกอย่างง่ายไปหมดเลย
ง่ายไงอ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีหน่วยงานราชการเยอะเท่าไหร่
มีค่ายทหารไง ตอนนี้สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทคือจังหวัดที่
อ่าอ่า ครับ
ยังปลอดโควิดอยู่นะ
เมื่อวานผมเห็นคลิปผมตลกมากเลยคลิปที่สิงห์บุรีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่คนเข้า ตรวจอ่ะเอ่อเจ้าหน้าที่เขาขอตรวจนี่ขับมาเข้าสิงห์บุรี ขอตรวจไม่ให้ตรวจ ไม่ให้ตรวจไม่ว่าไปโวยวายเขาอีก
เออ
<laughs> ขอดูบัตรประชาชนขอตรวจวัดไข้ไม่ตรวจไม่อะไรผมว่า ให้คุณเป็นคนแบบไหนวะ
เอ
ผมก็งงอยู่มันยังไงวะ
ก็ เหตุมันเกิดจากอะไรนะเจ้าหน้าที่จะขอเข้าไป
อ่า
เอ่อไปตรวจในรถ
อ่า
อืม เขาก็คงประมาณแบบว่าเฮ้ยแล้วเจ้าหน้าที่จะปลอดภัยเหรอจะมาตรวจรถอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ มันก็ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะก็ตรวจตรวจไปเถอะถ้าไม่มีอะไรอ่ะถูกไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเป็นลูกของ
เออ
ตำรวจอะ
เออ
อดีตรองสารวัตรหรือว่าสารวัตรนี่นะ
<laughs> ก็ว่ากันไป
ของสภ.สิงห์บุรี
อ่าก็แต่ก็ก็ตรวจไปเถอะ
ไอ้พูดถึงบ้านผมปวดหัว
เออ
บ้านผมเป็นเมืองเล็กๆเห็นหน้ากันหมดอะหนีกันไม่พ้นหรอก
อ่ะ สรุปเมื่อวานให้หน่อยสรุปเมื่อวานน่ะ
อืม
ยอดนะครับยอดผู้ป่วยโควิดในประเทศไทยนะ
ครับ
ผมมองว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับหลังจากนี้ผมว่ามองว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้นะ จนยันจบอาทิตย์นี้นะ มาตรการเคอร์ฟิวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมอยากให้คงไว้ก่อน
อืม
เพื่อ จะ safe ให้มันมากกว่านี้นะครับอ่ะอันนี้เมื่อวานนะข้อมูลอัปเดตสุดเนี่ยอันนี้คือยืนยันว่าเมื่อวานว่า
อืม อืม
อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นแค่ห้าสิบเอ็ดราย
อืม
ถือว่าดีมาก
อืม
นะครับถือว่าดีมากปกติแล้วเราจะมีเฉลี่ยแล้ววันละร้อยวันละร้อยเศษ
อืม
แต่เมื่อวานเนี่ยหนึ่งหนึ่งเหลือแค่แค่ห้าสิบเอ็ดราย
อืม
แล้วก็สิ่งที่ ดีที่สุดก็คือกลับบ้านได้เป็นร้อยเลย
ร้อยสิบเก้าราย
นะครับ เสียชีวิตเนี่ยสามรายเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเสียชีวิตที่ที่แบบว่าโรคแทรกซ้อนนะ
โรคแทรกซ้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่อาการของโควิดแบบ จะเดี๋ยวนี้คือผมกำลังอธิบายว่าเดี๋ยวนี้ใครอ่าพอเสียชีวิตเนี่ยคนก็จะตีว่าเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ย อาจจะเป็นแค่มีเชื้อแต่ไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตเพราะโควิดไง
เป็นไงก็เป็นโควิดไง
เอาเหรอ
แต่แต่แต่สิ่งที่ทำให้ตายไม่ใช่โควิดเอออ่า
อ่านั่นแหละผมก็เลยจะพูดอย่างนั้นแหละ
คือคือคือผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเวลาเวลาอ่านข่าวหรือเวลาอ่านอะไรเงี้ยเขาจะคิดยังไง
ครับ อ่า
คือสมมุติว่าคุณกับผมเนี่ยป่วยเป็นโควิดละ
อ่า อ่า
เจอว่าเป็นโควิดละ
อ่า
แต่คุณน่ะไม่เป็นไรแต่ผมมาตายเพราะเบาหวาน
อ่า เออเออประมาณนั้นแหละผมก็กำลังจะบอกอย่างนั้น
หมอก็บอกว่าอ่า
อ่าเสียชีวิตโควิด
เอ่อผู้ที่ติดเชื้อโควิดตอนนี้นะ
<laughs> อ่า
มีผู้เสียชีวิต เพิ่มขึ้น
อ่า
หนึ่งราย
อ่า
ได้แก่นายจักรพันธ์จันทร์สุเทพ
อ่า
อ่าเขาก็ไปตีหุยนี่ตายเพราะโควิดแต่
ไม่ใช่
ย่อหน้าย่อหน้าต่อมา
เออ
โดยสาเหตุการเสียชีวิตของนายจักรพันธ์จันทร์สุเทพเนี่ย
อ่า
เกิดจากปริมาณเบาหวาน
<laughs> เออเออเออ
ที่ที่ที่มันโอเวอร์มานะครับแล้วก็ร่างกายอ่อนแอจากโควิดด้วยแต่สาเหตุเสียชีวิตจริงๆก็คือเบาหวาน
ครับ ครับ อ่า อ่า อ่า
แต่คนก็ไม่สนแล้วไง
อ่า
ก็ไอ้จักรพันธ์เนี่ยมันป่วยโควิดนี่แล้วมันก็ตาย
<laughs>
มันก็น่าจะตายเพราะโควิด
เออ เออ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 เอาเอาเอายอดรวมขึ้นมาให้ดูหน่อยก็ได้เอายอดรวมขึ้นมา
จริงๆจริงๆจริงๆมันไม่ได้เยอะ
ครับ
มันสามคนที่เสียชีวิตนี่ก็เสียชีวิตจาก
ถูกต้อง
สาเหตุโรคอื่นนะ
ถูกต้อง
เพียงแต่ว่าโควิดเนี่ยเป็นเหมือนว่าเหมือนโรคแทรกซ้อนเข้ามา
อ่า ครับอ่ะ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับอย่างที่บอกว่า พยายามอย่าไปสนใจตัวเลขผู้ป่วยสองร้อยยี่อ่า
อืม
สองพันสองร้อยยี่สิบ ตรงนั้นนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นยอดรวมของสามอันนี้เป็นรวมเป็นอันนั้น
ครับ
สามอันที่รวมเป็นคือเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลและกลับบ้านเนี่ยรวมกันได้
อืม
สองพันสองร้อยยี่สิบ
เออ
ถ้าจะมองจริงๆต้องมองตัวเลขที่สีส้ม
อ่า
นะครับตัวเลขสีส้มคือ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง คนที่ป่วยอยู่ณขณะนี้
อืม อืม
นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวเลข หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยผมถือว่า
น้อยนะ
น้อยแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยจาก สองพัน เนี่ยกลับบ้านแล้วเจ็ดเกือบแปดร้อยนะ
อืม
ผมดูว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับแต่อย่าเพิ่งย่ามใจ
อืม อย่าเพิ่งยามใจไป
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งบอกว่าเอ้ยพอมันผู้ติดเชื้อมันมันเพิ่มมันลดน้อยลงเฮ้ยเราก็ทุกอย่างมันก็ปลอดภัยแล้วสิอย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งขอขอระยะเวลาให้ให้ร่วมมือกันสักประมาณแต่เห็นผลจริงๆก็อย่างที่บอกแหละน่าจะประมาณสิ้นเดือนเมษาเนี่ยน่าจะน่าจะเห็นอะไรทุกอย่างชัดเจนแล้ว
เออ ครับ มีใครนะ
อีกอย่างหนึ่งหลังตอนนี้มันก็มียา
ครับ
ยารักษามาแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าทางแพทย์เนี่ยกำลังจะผลิตยาตัวนี้ได้เองด้วย
ครับ เออ
เออฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมันก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะอ่ายาของที่ที่มาจากเนี่ยมันมันมีอยู่สองเคสคือหนึ่งคืออ่าใช้ได้
อืม
ใช้ได้กับคนปกติไม่มีปัญหา
อืม
สองก็คือยาตัวเนี้ยสมมุติว่าใช้กับผมดีแต่มันใช้กับพี่ไม่ได้
อืม อืม
อ่าตรงเนี้ยมันต้องต้อง
เพราะพี่เป็นเบาหวานอยู่
อ่า <laughs> ผมไม่เป็นเบาหวานแต่ผมเป็นความดันแทนอะไรเงี้ยมันอาจจะตอบสนองคนที่มีความดันได้ดีเอออะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ เพราะมันดันยาจนไปถึง
ครับคือเขาเขาจะต้องวิจัยก่อนนะเอาให้วิจัยแบบเสร็จสรรพก่อนเหมือนกับว่ามีเหมือนกับว่าให้มันเคาะให้มันตกผลึกก่อน
<laughs> เออ แล้วยาตัวนี้คนไทยก็เอามาเอามาจัดการต่อ
ครับ
แล้วก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็สรรสร้างขึ้นมาได้ต่อนะ
ครับ
ก็ไปทำกันอยู่แถวๆคลองถมสะพานเหล็กนี่แหละก็ก๊อปปี้กันได้เลย
อ่า เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นกินไปสิไม่หายนอกนอกจากไม่หายตายเร็วอีก <laughs> ไม่เอาไม่เอา
ก็ ก็เชื่อว่านะ เชื่อว่านะในเนี่ยก็ถามถามคุยคุยกันหลายๆรายผมก็เลยยังบอกว่าอ่ะถ้าเกิดถ้าให้ผมกะนะตอนเนี้ยนะ
อ่า อ่าอ่า
ถ้าตัวเลขตัวเลขนะ stable ก็คือค่อนข้างจะสม่ำเสมอแบบนี้นะ
อ่า
สถณสถานการณ์วันนี้นะ
ครับ
ผมเชื่อว่าโควิดในประเทศไทยน่าจะจบประมาณเดือนมิถุนา
ประมาณนั้นแล้วก็ที่เหลือก็เป็นระยะเวลาฟื้นฟูแล้วกัน
เออเป็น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 ช่วงของการฟื้นฟู
ครับ
มันมันจะต้องมี side effect ไปอีกนานนะเพราะว่าการ
ถูก
การที่เราจะต้องจนจนกว่าจะมีคำว่ามียารักษาได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือมีวัคซีนเกิดขึ้นมาตอนนี้กลุ่มคนที่ป่วยและก็หายแล้ว
อ่า อืม
อย่างกลุ่มแฟนมวยเซียนมวยนักข่าวสายมวยที่ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่เนี่ย
อืม อ่า ครับ
พี่ๆทุกคนเนี่ยตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับไปที่โรงพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่ง
เป็นเรื่องที่น่ายินดี
เพื่อไปบริจาคพลาสมาของเลือดเนี่ยให้กับแพทย์
ครับ ครับ
นำไปใช้ในการรักษาผู้ที่ป่วย
อ่าติถ้าใครคิดไม่ออกก็เหมือนกับว่าเหมือน วัคซีนเหมือนกับว่าผู้ที่ผู้ที่ต้านทานโรคนี้ได้แล้วอ่ะ
เหมือนอะไรวะ เออ
อ่าเลือดมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เออเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนเซรั่มเออไอ
เซรุ่มงูอ่ะเออเหมือนเซรุ่มงูอ่ะ
งูอ่าใช่ ครับประมาณนั้น
ฉีดให้ม้าแล้วก็ดูดออกมา
อ่า
แล้วก็มาฉีดให้คนที่โดนงูกัดอะไรประมาณนั้น
ครับ อ่าประมาณนั้นนะฮะ
<coughs> พลาสมาจากเลือดของผู้ที่หายแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะนำมาใช้นะครับ
อืม
ในการดูแลแล้วก็ป้องกันนะครับ
อ่ะ คร่าวๆของปากหอมคอแล้วกันเดี๋ยวเราเราเราคุยสถานการณ์โควิดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเบรกต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเน้น
เออ
detail เรื่องไทยและต่างประเทศ
อ่าเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะเรื่องที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้
อ่า เราไม่มีสามเบรกมานานแล้ว
เออเรื่องที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้เรื่องเกี่ยวกับลิเวอร์พูลวันนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าวันนี้
มีเยอะมีเยอะเออได้โอเค
ยาวๆไปเลย อ่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
พักสักครู่ครับ